กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Destiny Girl นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางการผ่านหอคอยชั้นที่ 100 นะครับผมกับ 110 ครับโดยหลักๆแล้วครับผมนะหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าพี่ครับผมไอ้ด่าน 100 กับ 110 เนี่ยมันผ่านยังไงครับผมนะเพราะว่าศัตรูเนี่ยถือว่าตีไวมากครับผมสาเหตุอย่างแรกครับผมนะเรามาพูดถึงในส่วนของศัตรูด่าน 100 กันก่อนนะครับผมด่าน 100 จะเป็นทีมนโปเลียนนะครับผมนะ5ตัวซึ่งถือว่าเป็นสายว่องไวนะครับผมโจมตีไวมากครับผมยิ่งถ้าเกิดใครเล่นสายทีมลมนี่ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่เลยครับผมเพราะว่าไฟเนี่ยมันตีลมแรงขึ้นนะครับและยิ่งมาลมเป็นตี้อย่างนี้เนี่ยก็ลำบากแน่นอนนะครับ เช่นเดียวกันครับผมถัดไปครับผมก็คือด่าน 110 ก็ไม่ต่างกันนะก็จะเป็นเปลี่ยนจากนโปเลียน 5 ตัวก็เป็นหัวจง 5 ตัวครับผมซึ่งก็สายเดียวกันนะก็คือสายว่องไวแล้วก็ตีปิดเกมไวทั้งคู่ครับผมเพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนในลักษณะของการ เป็นยิงสายคีนะครับผมนะอันนี้ก็คือในส่วนของชั้น 110 นะครับ ทีนี้เราจะผ่านยังไงล่ะครับผมนะตัวละครที่แนะนำในการผ่านครับผม character นะครับผมนะก็ มาเลยครับอย่างแรกครับผมก็คงหนีไม่พ้นครับผมไอ้พวกสายตีไวเนี่ยเราก็มีทางเดียวครับผมก็คือสาย defense นะครับผมนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าก็ต้องเอาตัวที่มีพลังป้องกันหนาๆนะครับผมนะก็แน่นอนก็คงหนีไม่พ้นสายของนโปเลียนนะครับผมไอ้ไม่ใช่ขออภัยครับผมฮานิบาลนะครับผมนะที่เอามามีประโยชน์มากครับผมในรอบนี้นะถ้าเกิดใครมีฮานิบาลนะครับผมก็ช่วยได้เยอะเลยครับผมในส่วนนี้เพราะว่า1ฮานิบาลเนี่ยก็เป็นตัวแทงที่สามารถจะทน damage ได้ดี
名はハンニバル。賞金組織ガタのリーダーだ。金を出せるなら大概のことはしてやるぞ。
2ครับผมฮานิบาลเป็นตัวคล้ายๆกับเรื่องในเรื่องของการ อะไรเดียมึนงงนะครับผมนะอัดศัตรูให้ติดสถานะมึนงงได้นะครับผมอันนี้ก็คือ1ตัวแล้วนะ2ครับผมก็คือตัวเพื่อนำในส่วนของแนวแท้งใช่ไหมครับผมนะก็จะมีฮันนิบาลนะครับผมอาจจะเป็นตัวของเอลิสก็ได้ครับผมแท้งหมู่นะครับหรืออาจจะเป็นตัวที่สามารถฮิวให้กับปาร์ตี้ได้นะครับผมอย่างเช่นตัวของ อิซุโมะนะครับผมอันนี้ก็ได้แต่ก็ต้อง rank สูงถึงระดับหนึ่งด้วยครับคืออย่างแรกครับผมนะเราจะสามารถแนะนำในส่วนของการทำทีมแท้งเนี่ยเราต้องมีพลังป้องกันที่สูงขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครแท้งไม่ไหวจริงครับผมก็มีทางเดียวนั้นต้องอัดในเรื่องค่า CP ที่สูงขึ้นนะครับนะดังนั้นถ้าเกิดใครไม่ไหวจริงก็แน่นอนครับผมก็ต้องเพิ่มตัวละครให้มีเลเวลสูงๆเข้าไว้นะครับผมอันนี้คือทีมที่1นะอย่างที่2ครับผมก็คือการเล่นสถานะ CC หรือ Crowd Control นะครับผมนะก็คือการเล่นสถานะต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานะมึนงงนะครับผมนะอาจจะมีหลายอย่างครับผมมึนงงครับผมนะในส่วนของตัวฮานิบาลนะครับผมนะ
名はハンニバル。
เนี่ยครับผมสถานะมึนงงนะครับ
賞金組織が。
หรืออาจจะเป็นในส่วนของ สถานะปิดปากครับผมตรงส่วนนี้ก็พอจะช่วยได้บ้างระดับหนึ่งนะ
賜物よ。
อันนี้คำสาป ปิดปากนะครับผมนะ
私はこんな形で生まれた。
หรือไม่ก็แน่นอนครับผมหมุนเกลียวนะครับผมนะในส่วนของสถานะ ของโรบินฮูดนะครับผมนะ
ロビンフットよ。
前にたまたま出会ってから
เวลาใครตายขึ้นมาก็สามารถเจนี่ได้เหมือนกันนะครับ
君の情報を調べさせてもらったわ。
อ่ะนี่แหละครับผมหลักๆเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยวิธีการที่จะผ่านครับผมในส่วนของด่าน100กับ110นะครับผมนะเราก็มีทางเดียวเท่านั้นก็คือพยายามเพิ่มครับผมในส่วนของพลังป้องกันที่สูงขึ้นเล่นสถานะที่สูงขึ้นนะครับผมนะเน้นพวกนี้ไปก่อนพอเราสามารถจะยืนชนได้ปุ๊บนะครับผมนะและพอเข้าลูปเราเนี่ยเราสวนแป๊บเดียวครับผมตีก็แตกแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยวิธีแรกครับผมก็คือทนให้ได้ครับผมแล้วก็เส้นสถานะครับผมไปใส่ศัตรูครับผมนะก็หลักๆก็จะมีตัวของโรบินฮูดครับผมที่เวลามีเพื่อนของเราคนใดคนหนึ่งตายขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะสถานะหมุนเกลียวติดทันทีนะครับซึ่งก็ถือว่าโชคดีเหมือนกันนะแน่นอนว่าศัตรูค่อนข้างจะตีกระจายกระจายมากๆครับผมดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ก็ต้องภาวนาด้วยนะครับผมนะว่าอย่าให้ตีโดนตัวอื่นซ้ำนะครับผมนะเพราะถ้าเกิดโดนตีซ้ำๆมากๆเนี่ยทีมเราอาจจะตายได้นะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าทีม100กับ110ครับผมสิ่งสำคัญจริงๆก็คือการเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมหรือเพิ่มเลเวลให้กับปาร์ตี้ทั้งปาร์ตี้นะครับนะดังนั้นเนี่ยตัวที่ถ้าเกิดใครประมาณว่าโอ้จะแป๊บเดียวยืนฮานิบาลมันไม่โดนยิงพี่มันโดนยิงตัวอื่นตายครับผมนะแนะนำก็ใส่แทงตัวอื่นเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับผมอย่างเช่นอ่ะแน่นอนครับผมอาจจะเป็นตัวของเอลิสครับผมนะที่เพิ่มพลังป้องกันให้กับปาร์ตี้นะครับผมอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะเป็นตัวของหัวโตนะครับ ใช่ครับผมหัวโตนะครับที่เราปั๊มเลเวลมาสูงปุ๊บสามารถจะคอยทน damage ได้ครับผมแล้วก็คอย heal ให้กับปาร์ตี้ได้นะครับผมนะหรืออาจจะเป็นตัวอื่นครับผมอย่างเช่นธาตุไฟก็จะมีตัวของฮอนดะนะครับผมนะที่สามารถเอามายืนชนทน damage ได้นะครับและเช่นเดียวกันสามารถเอาไปเล่นพวกสถานะไฟนะเอาไปยืนคู่กับเมอร์ลินได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าการเมอร์ลินก็แน่นอนครับผมว่าเป็นตัว burst damage ของธาตุไฟที่ดีครับและเช่นเดียวกันก็สามารถพอเมอร์ลินเผาไฟได้เนี่ยก็จะเคลียร์ฝ่ายตรงข้ามได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับ หรืออาจจะเป็นตัวของเอเลนครับผมถ้าโชคดีไม่ตายขึ้นมานะเราก็สามารถจะให้ตัวของเอเลนเนี่ยชุบชีวิตขึ้นมาได้ครับผมหรือถ้าเกิดใครเล่นสายน้ำแข็งก็อาจจะหยุดฝ่ายตรงข้ามได้ครับผมแต่ต้อง speed มากกว่าฝ่ายตรงข้ามด้วยนะ แน่นอนว่าถ้าเกิดใครที่มาติดด่านนี้เนี่ยส่วนใหญ่ speed ไม่น่าจะทันฝ่ายตรงข้ามครับผมก็อาจจะลำบากไปนะครับ หลักๆก็มีเพียงเท่านี้ครับผมในส่วนนี้นะครับผมสรุปง่ายๆครับผมนะ2แนวทางนะผมนะพยายามเพิ่มพลังป้องกันให้สูงขึ้นนะครับผมแป๊บหนึ่งเพิ่มเติมไปละกันเพิ่มป้องกันยังไงนะผมนะแน่นอนก็ ใส่ของตีบวกครับผมนะ
楽しく生きられないなら
พยายามใส่ของตีบวกพวกนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าไม่ไหวจริงนะครับผมนะก็พยายามตีบวกที่เป็นของประเภทสีทองขึ้นไปหรือไม่ก็สีแดงครับผมนะแค่นี้ก็ช่วยได้เยอะหรือไม่ก็ใส่ออฟครับผมที่เพิ่มพลังป้องกันกับเพิ่มเลือดนะครับผมนะตรงส่วนนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับหรือไม่ก็เพิ่มความสัมพันธ์นะครับผมนะใส่จดหมายไปเยอะครับผมเพราะมันจะเพิ่มเลือดเพิ่มพลังป้องกันตรงส่วนนี้นะครับก็น่าจะช่วยได้เยอะถึงระดับหนึ่งเลยนะแค่นี้ก็สามารถจะผ่านครับผมในส่วนของการลุยครับผมด่าน100กับ110ก็ได้ครับผม
生きる。
โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปครับผมที่ตัดมาจากไลฟ์นะครับผมนะก็เป็นแนวทางครับผมที่ผมใช้ในส่วนของการผ่านชั้น110นะครับก็อย่างที่บอกครับผมนะก็เป็นด่านที่เราก็ทำอะไรไม่มากมายครับผมอย่างแรกก็คือผมก็แค่เพิ่มนะครับผมในส่วนของ stat นะครับผมเพิ่มพลังป้องกันนะครับฮาร์ดีบาวสังเกตว่าตัวละครทุกตัวผมเนี่ยจะรีเวลค่อนข้างจะสูงระดับหนึ่งครับผมเพราะว่าเราจะต้องมารับในส่วนของ damage นะครับตัวส่วนนี้ดังนั้นเนี่ยตัวส่วนนี้เราก็สามารถจะเอาตัวละครของผมมาที่มีรีเวลสูงๆครับผมที่เรามั่นใจว่าสามารถจะทน damage ไหวนะครับผมเอาเข้ามาใส่ครับผมเรียบร้อยนะซึ่งแน่นอนว่าในทีมเนี่ยจะมีสาย CC ปนอยู่ด้วยครับผมอย่างเช่นตัวของฮันนิบาลที่มีสถานะมึนงงกับตัวของโรบินฮูดนะครับผมนะซึ่งแน่นอนว่าบางท่านอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ในส่วนของตัวนี้ด้วยแต่ถ้าเกิดมีฮันนิบาลมีโรบินฮูดเนี่ยชีวิตมันจะง่ายขึ้นเลยครับถามว่าพี่ครับผมถ้าเกิดไม่มีฮันนิบาลมีโรบินฮูดครับผมเอาตัวอะไรแทนได้ไหมแน่นอนครับผมว่าเราอาจจะใส่ของตัวอื่นอย่างเช่นตัวของฮอนด้าครับผมนะใช้ตัวเผาไหม้นะครับผมนะทำการเล่นคู่กับตัวเมอร์ลินเพื่อทำการ burn ฝ่ายตรงข้ามให้ตายอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับและเช่นเดียวกันนะครับผมนะก็อาจจะเล่นในส่วนของตัวทีมอื่นเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานะนะครับผมนะน้ำแข็งพวกนี้ก็ได้แต่น้ำแข็งค่อนข้างจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของการทน damage ให้ได้มากกว่าแล้วก็ burn ฝ่ายตรงข้ามให้ตายครับผมนะเพราะว่าน้ำแข็งอ่ะมันต้องมีทีมน้ำแข็งที่ถือว่าแน่นพอสมควรถึงระดับหนึ่งด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลักๆเนี่ยการเพิ่มพลังป้องกันเป็นสิ่งสำคัญเสมอนะครับไม่งั้นทน damage ไม่ไหวนะอ่ะลมข้อดีคือได้เปิดก่อนมันตรงส่วนนี้มันถือได้ประโยชน์นะถ้าเกิดใครได้ทีมลมได้เปิดก่อนเนี่ยตรงส่วนนี้ก็ตัดยอดได้เยอะแต่ต้องยอมรับว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นสายว่องไวนะซึ่งถือว่าค่อนข้างจะไวมากครับนะอ่ะแน่นอนว่าถ้าเกิดใครเล่นในส่วนของทีมลมเนี่ยก็ต้องภาวนาในเรื่องของการ RNG ครับผมในเรื่องของการยกครับผมและก็ damage ที่โดนด้วยนะครับนี่สังเกตดูนะอันนี้คือผมบอกว่าทีมผมมาโชคดีครับผมคือสถานะมึนงงทำงานนะครับผมนะและตัวของเอเลนก็ชุบนะครับผมนะตัวของ ออกตาได้ไหมครับผมนะ ตอนนี้ก็ปล่อยไปครับผมแน่นอนว่าถ้าเกิดโดนหมุนเกลียวทั้งตี้ขนาดนี้มันก็เป็นจังหวะที่เราสามารถที่จะเปิดฝ่ายตรงข้ามได้ก่อนและทำ damage ได้ก่อนนะครับ นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตรงส่วนนี้มีโชคครับผมในเรื่องของการสติสถานะด้วยนะครับพอผมเปิดได้ปุ๊บตรงส่วนนี้เราก็มีในส่วนของตัว ฮาร์ดีบาวนะครับเอามาชนได้เยอะนะ ปุ๊บนะครับผมไม่มึนนะครับผมไม่เป็นไรนะตรงส่วนนี้ งัด2ครับผมนะก็คุ้มนะครับผมงัด2ตาย2โดนหมุนเกลียว2ครับผมก็ถือว่าเป็นช่วงที่ damage ที่ดีนะครับ ดังนั้นหลักๆก็ไม่ยากครับผมนะก็คือมีทางเดียวครับผมยืนให้ชนให้ไหวหรือไม่ก็เปิด damage ให้ไวนะครับผมนะแค่นี้เองหลักๆก็จะผ่านแล้วครับผมไม่ยากเลยครับนะแค่นี้เอง